โอละนอ เอาละ โอกาสนี้ข้าก็ย่อมือไหว้อภัยเด้อพ่อและแม่ ทั้งเฒ่าแก่ทุกท่านประธานตั้งแต่งบุญ ผู้เพิ่นได้ออกหุ้นท่านทอดกองกุศล เพื่อหวังผลอานิสงส์ส่งสู่เมือฟ้า จั่งได้มากินสร้าง กินสร้างสละทุนหนุนใส่ เป็นศรัทธาแก่กล้าทำสร้างแต่งทาน สละเงินพวกท่านคนละบาท 2 สลึง เพื่ออยากถึงความสุขโลกนิพพานหายฮ้อน หมอลำหมอฟ้อนหมอแคนหมอปี่ มื้อนี้เป็นมื้อเต้างานเจ้านัดหมาย ทางหมอลำกะบ่ได้ย้ายเกี่ยวกายกายนัด ก็มาตามผาดพอศรัทธาไปจ้าง ไปจ้างมานำกันสองข้าง วังประจำกำเกิง มาถึงงานพวกเจ้าวันนี้ก็บ่ไกล มาฮอดแล้วสมดังมโนนึก มาถึงงานศรัทธาดังประสงค์วันนี้ คนก็ดีใจล้นไหลมาคือน้ำแกง จ้างหมอลำมาแพง ค่าเท่าใดก็บ่ย้าน อยากฟังเรื่องดี ทุกมื้อนี้เพิ่นหาเที่ยวจ้างเอาแต่อย่างดีๆ เลยบ่กลัวราคา ราคาแพงบ่มีย้าน งานของคุณวันนี้สมพอดีเด้อ พ่อหมอลำมาฮอดแล้วมาแม่นั่งฟัง ตั้งแต่เว็นผู้ละคนปัดจะเว้าอยากเห็นเด้หมอลำ อยากเห็นเด้หมอลำ ที่ทำได้วันนี้ก็มาถึงแล้ว งานศรัทธาจอดแว รับประทานข้าวน้ำเสร็จแล้วแต่งตัว เสร็จจากนั้น จากนั้นฉันก็ได้ยกอ้อย่อขึ้นใส่คาย บายเอาสีนวลทาแต่งตัว ทาแป้งกระจกแกงดูหน้า ดูหน้าละใครมาแป้งใส่ เทียนดอกไม้ยกอ้อย่อขึ้นใส่คาย กล่าวถึงผู้เพิ่นตั้ง กล่าวถึงผู้เพิ่นตั้ง อาจารย์ละสั่งสอนฉัน สาธุเด้อ ขอให้ตัวปัญญาไหลเลื่อนไวปานมาเวลาลำจะมีของเสียงทองมีลา เวลาอาปากโอลำฟ้อนย้อนแคน อย่าได้ผิดจากแขน แคนใส่ยามลำ คุณครูบานำศักดิ์ใส่แขนจะค่าข้าง คุณนางฟ้าเทวดาให้ซอยสุนเด้อ อยู่ฟ้าให้มาป้องซอยฉัน 16 คุณสันฟ้า อย่ามีลาลงเสียง ถูกสำเนียงไพเราะใส่แคนไล่ซอยให้คนฟังหลงอยู่หูนำองค์ทรง คุณพระศรีรัตนตรัยเจ้านำเข้าสู่ทาง ให้คนลือปางปาง ปางปางปานว่าเสียงปืน ไผมาฟังหลงมากะม่วนไหลลืมแจ้ง บทแสดงทั้งฟ้อน ทั้งฟ้อนเสียงวอนปานปี ธรณีนาคนับขนำอยู่ใส่กัน ใส่กันขนำอยู่ใส่กัน เตละเล็ด เตละเล็ด เตละเล็ด